สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนนะครับ บรรยากาศค่ำๆ นะครับ เลี้ยงควายคือเก่าแหละพี่น้อง แต่ว่าพุ้นแหละอีกค่ำจักหน่อยพุ้นแหละจั่งสิเอาเข้าคอก ตอนนี้ยังบ่ทันเอาเข้าดอกครับ คือว่าให้กินหญ้าเล็มหญ้าไปก่อนนะพี่น้อง คือว่าเล็มหญ้ากันไปก่อนครับ ตามธรรมชาติครับพี่น้อง บรรยากาศค่ำๆ ยามมื้อแลง เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ แต่ว่าเบิ่งมื้อนี้คือสิบ่มีฝนดอกครับ ปกติยามมื้อแลงนี่ โอ้ เอาละ เผือก เผือก เผือกใหญ่ครับ ดอนใหญ่นะครับ เผือก เห็นปะพี่น้อง มาเรื่อยๆ พี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงค่ำๆ พี่น้อง เล็มกินหญ้า แต่ว่ายังบ่ทันเอาเข้าคอกดอกพี่น้อง อีกจักหน่อยครับ ให้กินหญ้ากินคาก่อน น้ำมะลิพี่น้อง อากาศค่ำๆ พี่น้อง กำลังเล็มหญ้าดีๆ พี่น้อง ไอ้ตัวเล็กอะ โทน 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 นี่โทนนะครับ เผือกน้อย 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 นี่เผือกน้อยครับพี่น้อง โทน ตัวเล็ก ขันเงิน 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 <laughs> ตามธรรมชาติของควายครับพี่น้อง ขันเงิน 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 นี่เนาะ บรรยากาศยามมื้อแลงค่ำๆ นี่ นี่พี่น้อง กินหญ้ากันมีแต่ตัวอ้วนครับพี่น้อง ตัวตุ้ยๆ มะลิ มีแก้ว ตัวนั้น น้อง คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าบ่าวเก้งจะอัปเดตให้เบิ่งใหม่ครับผม สวัสดีครับ